สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดกับลำคลองด้วยค่ะทุกท่านริมคลองนะคะ ด้านหน้าก็ติดถนนคอนกรีตค่ะ รูปแปลงนะคะตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน เหมาะแก่การลงทุนมากๆเลยนะคะ สามารถต่อยอดธุรกิจได้หลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศดีขนาดนี้นะคะ ที่ดินติดคลองน้ำค่ะ เนื้อที่ขนาด สอง ไร่ สอง งาน ราคาไร่ละ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนค่ะ ติดคลองน้ำค่ะ น้ำดีตลอดทั้งปีนะคะ พร้อมกับติดถนนคอนกรีตด้วย อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทเพียง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน น้ำไฟพร้อมนะคะ ผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เงียบสงบเหมาะสำหรับการทำบ้านพักในสวน ทำรีสอร์ทหรือต่อยอดธุรกิจอื่นๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ ติดต่อได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย JK โนเพียงแนะนำที่ดินสวยๆให้ทุกท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะ หากสนใจยังไงติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนั้นๆนะคะ และเข้าชมพื้นที่แปลงจริง พร้อมตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ